สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา rerun นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ลูกธนูในการรับฟังนะครับ สำหรับตู้กาชา rerun ในรอบนี้นะครับจะมาวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็ในตู้เนี่ยจะมีตัวละครทั้งหมด สาม ตัวนะครับนี่นะฮะตัวแรกก็คือ อ่าแอสทอสนะครับแล้วก็ตัวที่สองเป็นน้องอาชูราและตัวที่สามนะครับก็คือเจโรซานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของทั้งสามตัวกันดีกว่านะครับว่าในตอนนี้เนี่ยยังมีความน่ากดขนาดไหนนะครับเพราะว่าทั้งสามตัวนี้เนี่ยได้ปลด เอฟ อาร์ level ห้าสิบ ไวมากๆด้วยนะครับไปไปดูกันครับ ก่อนที่จะเริ่มดูทั้งสามตัวนะครับก็เดี๋ยว ในส่วนของจุดเด่นความสามารถของ เอฟ อาร์ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ความสามารถของตัวละครนะครับพวกจุดเด่นอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไปดูลิงก์คลิปวิเคราะห์ตู้ที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับแต่ว่าส่วนสรุปเนี่ยก็มาดูในคลิปนี้แทนนะครับมาฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Astos นะครับสำหรับ Astos ไม่มีอะไรมากนะครับคือตัวตัวบั๊กของเกมนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัว damage นะครับหรือว่ายังไม่มีตัวละครที่เล่นแบบง่ายๆสามารถรูด damage ได้เยอะๆในการ โจมตีด้วย skill เดียวเนี่ย Astos ผมก็ยังแนะนำให้กดหาติด ไอ ดี ไว้นะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าเกิดเราเจอด่านไหนนะครับที่มันเล่นยากๆแล้วตัวละครเราเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะเล่นด่านนั้นนะครับ เราสามารถเอา Astos มาข้าม mechanic บางอย่างของบอสได้หรือว่ารูด damage ให้ตายไปเลยในในการ เปิด burst ใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่ง Astos เนี่ย อาจจะมีข้อเสียตรงแค่ ถ้าเกิดเราเจอบอสที่มีออร่าแล้วถ้าเราไม่แก้ออร่าเนี่ยเลือดบอสจะไม่ลดอย่างเช่นด่าน Six Warrior ของน้องเคเทอร์นะครับอย่างตัว ตัวผีเสื้อถ้าเกิดเราไม่แก้ออร่าสีสีน้ำเงินเนี่ยต่อให้เราเปิด burst ใหญ่เราก็จะตีเลือดบอสไม่ลดนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับแอสทอส แต่ถ้าเกิดด่านไหนที่บอสเนี่ยไม่มี mechanic เอช พี Gauge นะครับ ด่านนั้นแอดทอสกินนิ่มนะครับผมบอกเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เล่นคริสตัลสีดำนะครับ หรือว่ากำลังจะเล่นคริสตัลสีที่สองเป็นสีดำ ยังไงผมก็ยังแนะนำให้กดแอดทอสติด ไอ ดี เอาไว้นะครับ เพราะว่าแอดทอสเนี่ยสามารถช่วยเราผ่านด่านได้แบบง่ายๆแบบ easy easy เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยเห็นคนเอาแอดทอสมาใช้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเก่งเกินไปนะครับ คนก็เลยเลือกที่จะไม่หยิบมาใช้กันนะครับ ยกเว้นแค่ว่าอืมอย่างเช่นด่านนี้เนี่ย ตัวเจ้าของอีเวนต์เราไม่มีของเลย ถือแค่อาวุธ สิบห้า ซี พี สามารถ ซี พี แบบกากๆเลยนะครับ เราก็สามารถเอาแอดทอสเนี่ยมารูด damage แล้วให้ตัวอีเวนต์เนี่ยมายืนเกาะเอาได้นะครับแอดทอสก็สามารถพาผ่าน แล้วเราก็จะได้ quest ตัวม่วงในการใช้ตัวที่เป็นเจ้าของอีเวนต์ผ่านด่านแบบไม่ยืมเพื่อนนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นข้อดีของแอดทอสนะครับ ที่จะช่วยเราให้ผ่านด่านแบบ easy easy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ คือ Astos นะครับ ต่อมาตัวที่สองก็จะเป็นน้องอาชูรานะครับสำหรับน้องอาชูราเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เราจะเอามาเล่นกับตัวละครที่ spam command ตี Brave หรือว่าตีเลือดนะครับ เพราะว่า buff burst ของนางเนี่ยมีการเพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับสำหรับ command ตี Brave ตีเลือดที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันอื่นไปนะครับ ทีนี้ตัวน้องอาชูราเนี่ยมันมีความน่ากดตรงที่ว่าสกิล เอฟ อาร์ ของน้องอาชูรานะครับ มันเป็นสกิล เอฟ อาร์ ที่มี Instant Turn นะครับ ก็คือเมื่อกดแล้วจะได้ turn ต่อเนื่องทันที เหมือนกับน้องปาปาริโมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความสามารถในการกด เอฟ อาร์ แล้วได้ Instant Turn นะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อเราเล่นด่าน Six Warrior เราสามารถเอาน้องอาชูราเนี่ยมากดสกิล เอฟ อาร์ เบิ้ลติดต่อกัน สอง ครั้งได้เพื่อที่จะปั่นเปอร์เซ็นต์ของ เอฟ อาร์ ของเรานะครับ พอเราปั่นเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวอื่นมาแทนที่น้องอาชูราได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็จะเป็น buff burst นะครับที่นอกจากทำให้ตัวละครที่กด command ตี Brave ตีเลือดอัปเกรดแล้วเนี่ยยังสามารถทำให้ Brave ของฝั่งเราเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดตลอดจนกว่า buff burst จะหมดนะครับ รวมถึงความสามารถของ เอฟ อาร์ ของน้องอาชูราเนี่ยก็เล่นง่ายนะครับ ก็คือขอแค่น้องอาชูรามี เอฟ อาร์ มี burst เขียว ทุกคนในปาร์ตี้ก็จะได้ครบทุกเงื่อนไขไปโดยปริยายนะครับ ต่างกับตรงแอดทอสตรงที่ว่าแอดทอสเนี่ยมันค่อนเงื่อนไข เอฟ อาร์ มันค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวนะครับ ที่อันแรกเป็นโจมตีเวท อันที่สองก็คือจะต้องมีมีน่าจะต้องมี special buff บนหัวนะครับ ก็จะยากกว่านะครับ ซึ่งน้องอาชูราเนี่ยก็มีภาษีดีตรงที่ว่า เอฟ อาร์ เล่นง่าย แล้วก็มี Instant Turn ในสกิล เอฟ อาร์ อีกนะครับ ประมาณนั้น สำหรับน้องอาชูร่าผมลืมสรุปให้นะครับ <laughs> ลืม สำหรับน้องอาชูร่านะครับ ก็ในส่วนของภาพรวม ไอ ดี เนี่ย ถ้าเกิดไม่ไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับ แล้วถ้าเรากดหา Astos หรือว่าหาเจโรซ่าเนี่ย ก็ถือซะว่าหาน้องอาชูร่ามาเป็นของแถมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากแสดงศักยภาพของ buff burst น้องอาชูร่าให้เต็มประสิทธิภาพจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องใช้ตัวละครที่ spam command ตี brave หรือว่าตีเลือดเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ ตัวละครที่มี command ตี brave ตีเลือดในการ spam ใน burst ใหญ่หรืออะไรก็ดีนะครับ เราก็สามารถข้ามน้องอาชูราได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยนะครับ ก็คือตู้เจอาราเนียกับน้องรีนัวนะครับ ซึ่งน้องรีนัวเนี่ยก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมก็เอาน้องอ่าน้องรีนัวมา combo กับน้องอาชูรานะครับ ช่วงที่ผมทำคลิป รีนัวซาก้านั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น command ตี brave ตีเลือดของตัวอื่นเนี่ยเราก็สามารถข้ามน้องอาชูราได้นะครับ หรือว่ากดหาตัวอื่นแล้วภาวนาให้ได้น้องอาชูราเป็นของแถมนั่นเองนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็คือเจโรซ่านะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะแลกชุด costume สุดสวยไปนั่นเองนะครับสำหรับเจโรซ่าเนี่ยผมก็บอกได้เลยนะครับว่า กดติด ไอ ดี ไว้ได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นคริสตัลสีฟ้า หรือว่ากำลังจะเล่นคริสตัลสีฟ้าเป็นสีที่สองนะครับ เจโรซ่าขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในคริสตัลอ่าคริสตัลสีฟ้าเนี่ยเจโรซ่าเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับที่สามารถปั๊มเกจได้นะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เงื่อนไขของ เอฟ อาร์ เจโรซ่าเนี่ยก็เล่นง่ายมากๆนะครับ เจโรซ่านอกจากจะเป็น support แล้วนะครับ ตัวนางเองยังสามารถทำ damage หลักได้ด้วยนะครับ ด้วย command ตี brave ในเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ที่สามารถโจมตีเลือดเป้าหมายได้สูงสุดถึง เก้า ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจโรซ่าสามารถเล่นเป็นตัวเปิด เอฟ อาร์ แล้วให้คนอื่นเปิด burst ใหญ่ หรือว่า เปิด เอฟ อาร์ และเปิด burst ใหญ่เองด้วย หรือ ยืนแจก buff burst ให้เพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับเจโรซ่าบอกเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังจะปลด ห้าสิบ แล้ว เราก็จะสามารถเอาเจโรซ่าเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตอนตอนนี้นะครับ ตอนที่เป็นเนี่ย เอฟ อาร์ สามสิบ ตรงนี้นะครับ ก็ยังสามารถเอามาใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าพอมี เอฟ อาร์ ห้าสิบ ปุ๊บ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่า ถึงแม้ว่า เอฟ อาร์ ของเราจะหมดไปแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครเนี่ยมันเป็น เอฟ อาร์ level ห้าสิบ มันก็สามารถมีเปอร์เซ็นต์คงค้างได้สูงสุดถึง ห้าร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อให้ เอฟ อาร์ หมดแล้วเราก็ยังสามารถทำ damage จากตัวเจโรซ่าได้นะครับ สำหรับตู้นี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับว่าเจโรซ่า ให้กดติด ไอ ดี เอาไว้นะครับสำหรับคนที่ยังขาด support อยู่นะครับแล้วก็ขาดตัวที่เปิด เอฟ อาร์ แล้วมีเงื่อนไขง่ายๆทำ ทำเปอร์เซ็นต์ให้ครบทุกเงื่อนไขแบบง่ายๆก็สามารถกดติด ไอ ดี ไว้ได้นะครับ คนที่จะไม่กดเจโรซ่าก็จะมีแค่ไม่กี่ประเภทนะครับก็คือหนึ่งมี support เยอะแล้วแล้วก็ใช้ support ตัวอื่นมากกว่า สอง อ่ามีตัว damage เยอะแล้วใช้ตัว damage อื่นมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าเจโรซ่าเนี่ยเป็น sup ที่สามารถทำ damage ได้ก็ไม่ใช่ถึงกับไม่ใช่ถึงกับว่าเป็น damage จ๋าๆนะครับแล้วก็สามนะครับก็เป็นคนที่เพชรหมดตั๋วหมดของปั้นหมดทรัพยากรหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับคนที่ไม่ได้เล่นเคตันสีฟ้านะครับแต่ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังแนะนำให้กดหาเจโรซ่าติด ไอ ดี เอาไว้นะครับเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราก็สามารถหยิบเจโรซ่ามาใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ภาพรวมของตู้นี้นะครับสิ่งที่ เราอยากได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ แอดทอสนะครับ แล้วก็อย่างตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเจโรซ่าส่วนน้องอาชูราถือว่าเป็นของแถมนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มาไม่ทันสามตัวนี้นะครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย แล้วยังไม่มีของทั้งสามตัวนี้ ผมแนะนำว่าเราสามารถ กดหาจนถึงสามร้อยเขียวหรือว่าสี่ร้อยเขียวได้นะครับเพื่อที่จะเอาแอดทอสให้ครบเอาเจโรซ่าให้ครบ แล้วก็ได้น้องอาชูราเป็นของแถมนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดเรากดถึงสี่ร้อยเขียวแล้วเราได้ของครบทั้งสามตัวผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับไม่เจ๊งเลยนะครับถ้าเราได้ครบแบบนี้จริงๆนะครับ สำหรับตู้นี้คนที่จะไม่คุ้มนะครับมีแค่อย่างเดียวนะครับคือมีของสองตัว สองในสามแล้วนะครับก็คือสมมุติว่ามีแอดมีแอดทอสแล้วก็มีอาชูราแต่เรายังไม่มี เอฟ อาร์ ของเจโรซ่ากับอาวุธเบิร์ดทีนี้เนี่ยการที่เราจะมากดหาเจโรซ่าในตู้นี้มันก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่า อาวุธ เอฟ อาร์ มีสามชิ้นมันก็มีโอกาสออกหนึ่งในสามนี้นะครับอาวุธเบิร์ดก็เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้บอลสายฟ้าก็จริงแต่เราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะออกตัวที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าจะออกเป็นตัวข้างตู้นะครับอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูเองนะครับว่า เรา จะกดตู้นี้แบบคุ้มๆหรือว่าจะวัดดวงเสี่ยงหาตัวละครที่เราไม่มีหนึ่งตัว กับความเสี่ยงที่เราจะได้ข้างตู้อีกสองชิ้นอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจกันเองนะครับผมก็ไม่สามารถไปชี้นำแบบเป๊ะๆได้นะครับว่าคุณจะต้องกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับประมาณนั้น สำหรับรายละเอียดของตู้กาชา rerun ในรอบนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ ก็วนเวอร์กันไปนะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีการตัดไม่มีการอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมพูดจากความรู้สึกส่วนตัวตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ โดยปกติแล้วคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยผมจะมีการเขียนสคริปต์เอาไว้นะครับ ว่าผมจะพูดเรื่องอะไร แล้วก็ พูดประมาณไหนแนวไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะอธิบายจากหัวข้อที่ผมเขียนไว้ แบบละเอียด แต่ว่ารอบนี้ก็คือด้นสดล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีช่วงไหนที่ อาจจะมีอะไรผิดพลาด หรือว่ามีพูดซ้ำก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิป วิเคราะห์ตู้ rerun ของ Astos น้องอาชูราแล้วก็เจโรซ่าเนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา rerun ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ